เหรียญ 10 บาทที่ระลึกปีพ.ศ. 2546 มีราคา 630,000 บาท จะจริงไหมเป็นไปได้ยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าและต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนครับสำหรับคนที่ทำช่องเหรียญเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมมาพูดในมุมของนักสะสมผมไม่ได้มาพูดในมุมผมพ่อค้านะฮะ เหรียญที่ผมซื้อมาผมก็เอามาทำคลิปนะครับผมผิดไหมครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆด้วยนะครับผมพี่ๆหลายท่านที่ให้ เข้ามาให้กำลังใจผมหลายคนมากนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วสำหรับคนที่เข้ามาเกรียนก็ ขอบคุณอย่างสูงนะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงตัวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรนะครับผม ต่อให้คุณเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube มาคุณมาคอมเมนต์ใหม่ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผมคอมเมนต์มาผมก็ตอบให้แบบสุภาพนะครับผมโอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะฮะ โอเคนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่มันมีพูดผิดบ้างถูกบ้างนะครับผมแต่เรื่องราคาน่าจะไม่ผิดแน่นอนนะครับเรื่องอื่นอาจจะผิดบ้างนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ10 บาทที่ระลึกรัชกาลที่ 5 นะครับผมวาระนี้ปีพ.ศ. 2546 นะครับผมเหรียญแบบนี้ขายได้จริงไหมจริงหรือมันเป็นไปได้ยังไงเหรียญละ 630,000 บาทตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะครับไป โอเคนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าผมทำให้ใครหลายๆคนไม่พอใจไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ผมก็พูดความจริงก็เหรียญปกติเหรียญที่ผมถือไว้นี้ขายไม่ได้ครับ 680,000 บาทครับผมหลักสิบหลักสิบนะครับผมหลักสิบหลักสิบนะฮะโอเคนะครับผม พอพูดแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็โดนอีกพูดทำไมนะครับผมก็ช่างมันเถอะปล่อยผ่านไปนะครับเอาเป็นว่าเหรียญนี้ยังขายไม่ได้นะครับผมขายได้ปกติทั่วไปนะครับเก็บสะสมได้ไหมเก็บได้สะสมได้อย่ามองข้ามนะครับบางคนก็บอกว่ามีเยอะแล้วมีเยอะแล้วอย่าไปดูถูกพ่อหลวงองค์ไหนก็แล้วแต่อย่าไปดูถูกนะครับผมคุณบอกคุณมีแล้วทุกวันนี้คุณมีตังค์ใช้เพราะยังไงอ่ะเพราะเหรียญใช่ไหมต่อให้มีเยอะมีน้อยก็มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับผมต่อให้ราชการไหนๆก็แล้วแต่นะครับผมอย่าไปดูถูกนะครับมีเยอะแล้วมีเยอะแล้วเพื่ออะไรทำไมอ้าว ตามนั้นแหละครับโอเคนะครับผมเอาเป็นว่ายังไม่มีราคาสูงขนาดนั้นนะฮะ 63,000 บาทหรือ 30,000 บาทเป็นไปไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Come on, let's set our mind and bodies intertwined.
โอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็ถามหน่อยนะครับผมรบกวนถามนิดนึง เหรียญ ที่ผมถือไว้นี้มันไม่มีราคาที่หลักหมื่นหลักแสนผมพูดผิดตรงไหนครับ ผมพูดผิดตรงไหนผมก็อยากทราบเหมือนกันนะครับผมถ้าผิดก็คอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับผมและส่วนที่ใครที่ไม่อยากให้ผมทำคลิปก็ ที่ตัวเองยังทำคลิปได้เลยผมไม่ให้ผมทำคลิปผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี่ก็เหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับผมราคาทั่วๆไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็หากผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบแบบนี้สาระแบบนี้ก็อาจจะมีไม่มากนะครับผม ก็บางคนก็เอามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ บางคนก็เข้ามาดูเพื่อเรื่องราคาจริงไม่จริงต่างๆนานาก็เข้ามาศึกษาแล้วเข้ามาบอกเข้ามาสอนกันได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์สอนกันได้นะครับอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมแม้กระทั่งไอ้พวกเกรียนๆผมยังตอบเลยนะครับผมไม่ใช่เหมือนช่องอื่นนะครับอ่านทุกคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับผมเด้งปุ๊บผมก็อ่านปุ๊บเด้งปุ๊บผมก็อ่านปั๊บประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับผมเพราะผมอยากรู้ไงว่าวันนี้จะมีใครเข้าจริงๆเมื่อก่อนนะไม่ได้อ่านบ่อยหรอก วันนี้นะใครจะมีคนไหนจะเข้ามาว่าผมหน้าผมสังเกตดูอยู่ จากคนธรรมดาหรือคนที่ ทำช่องเหรียญหรือเขาจะเข้ามาว่าหรือเปล่าผมก็อยากรู้แค่นั้นแหละฮะ ผมเป็นคนจริงใจอยู่แล้วครับไม่ยอมคนด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมรับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนผมซื้อเองอย่างเงี้ย add ไลน์มาเลยนะแบบนู้นแบบนี้อันนั้นเขาเรียกว่าโกหกเขาเรียกว่าตอแหลก็ล่อนเป็นป้อนนะครับผม คือถ้าพูดแบบนั้นนะครับผมส่ง ID ไลน์มาเลยนะครับแบบนี้ราคา60,000 บ้าง100,000บ้างเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับติดต่อมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ตอบให้ผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พยายามเปิดใจหน่อยนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาดูช่องต่างๆนานานะครับผมไม่ได้เหมาอย่าไปเหมารวมนะครับคนดีๆเขาก็มีนะครับประมาณนั้นนะครับคนที่เขาสุดผมถามหน่อย โอ้ช่างเถอะครับไม่อยากพูดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่อยาก เสียอารมณ์นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญวาระนี้นะครับเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะครับ ผมรัชกาลที่ 9 นะฮะก็จะเป็นพ.ศ. 2531 เก็บได้ไหมสะสมได้ไหมมีราคาไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมอาจจะแรงไปสักนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ